ในเกมการเงิน พลังความรู้ความสามารถ และความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ต้องผสานเป็นหนึ่ง ปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จกับ The Better Games 7 พฤศจิกายน สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ สยามพารากอน
พบกับสืบสต็อก sherlock hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ ราคาหุ้น rebound และแกว่งตัวแบบ sideway up มาได้ 2-3 เดือนแล้ว และมาพร้อมกับ volume แน่นขนาดในช่วงนี้ ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดบวกที่1บาท22 สตางค์และบวกต่อขึ้นไปได้สูงถึง1บาท24 สตางค์หรือบวกไปประมาณ 4% มาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายหนาแน่นอย่างชัดเจน เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท NUSA สิริจำกัดมหาชน หรือว่า NUSA ผู้ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ยังสนใจลงทุนในธุรกิจพลังงานอีกด้วย ด้านผลประกอบการของ NUSA ปี 57 ทำกำไรไปได้ 57 ล้านบาท ฟื้นจากขาดทุนเกือบ 50 ล้านบาทในปี 56 ได้สำเร็จ ขณะที่ 6 เดือนแรกของปีนี้ทำกำไรไปได้แล้ว 57 ล้านบาท มากกว่าทั้งปีก่อนเล็กน้อย ซึ่งหากปลายปีนี้ผลการดำเนินงานของบริษัทยังคงดำเนินไปตามปกติ เชื่อว่าผลการดำเนินงานทั้งปีนี้จะโตได้โดดเด่นได้ไม่ยาก ราคาหุ้นที่ดีดตัวแรงในระยะหลังไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ผลประกอบการของบริษัทที่ฟื้นตัวแรงอย่างเดียว แต่ยังมีความคาดหวังในธุรกิจใหม่ที่พ่วงมาจากผู้เข้ามาเพิ่มทุน 2-3 ปีมานี้ NUSA เพิ่มทุนบ่อย หากนับการเพิ่มทุนแบบ PP ตั้งแต่ปี 55 เพิ่มทุนถึง 15 ครั้งแล้ว และปลายปีนี้จะเพิ่มทุนแบบ PP เป็นครั้งที่ 16 รอบล่าสุดที่จะใส่เงินเข้าไปนี้มีชื่อนักลงทุนที่น่าสนใจก็คือประเดช กิตติอิสรานนท์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทน เคยเป็นกรรมการอยู่ที่ demco และปัจจุบันเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 ใน super ด้วย และมีอีกคนที่น่าสนใจก็คือไพโรจน์ ศิริรัตน์ซึ่งเคยเป็นกรรมการ demco และผู้ถือหุ้น super ด้วยเช่นกัน ภายหลังจากการ PP รอบนี้จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 1 ของ NUSA 6.93% ซึ่งน่าจะทำให้ภาพในอนาคตของ nusa เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติวิชนันธรรมบำรุงมองว่าราคาหุ้น nusa มีสัญญาณทางเทคนิคดูดี ดังนั้นจึงแนะซื้อเก็งกำไรที่แนวรับ 1 บาท 20 สตางค์เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 1 บาท 25 ถึง 1 บาท 30 สตางค์โดยให้จุด cut loss ไปที่ 1 บาท 16 สตางค์